สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่ก็มากับไพ่สำรับชุดใหม่นะคะ ชื่อว่า The Key Life and Soul นะคะ เป็นไพ่ Oracle มีทั้งหมด 98 ใบนะคะ ของอาจารย์ชัญญา วันนี้จะมากับ หัวข้อนะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหาวิกฤต เศรษฐกิจ เป็นเศรษฐกิจของเพื่อนๆเองก็แล้วกันนะคะ ไม่ใช่เศรษฐกิจประเทศอะไร ก็คือเป็นการแก้ปัญหาเรื่องของ ที่เพื่อนๆมีอยู่ จะเป็น part ของการทำ เป็น part ของการเงินต่างๆอะค่ะนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนเนาะ ถือว่ามีบางอย่างเนี่ยเขาดลจิตดลใจนะคะ ให้คุณได้มาเจอกับไพ่ The Key ไพ่จิตสัมผัสนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาหาทางออกให้นะคะ ว่าคุณควรจะไปยังไงทำอะไรดี หรือว่าแก้ปัญหายังไงในช่วงวิกฤตโควิด แต่เป็น part เศรษฐกิจของตัวคุณเองก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคำแก้ปัญหาหรือคำแนะนำจากไพ่กันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะ ลองเลือกดูเป็นสัญลักษณ์กันแล้วกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมีทั้งหมด 2 กรณีเนาะ การแก้ปัญหานะคะ ชอบใบไหนนะคะ ใบแรกก็คือจะเป็น The Empress นะคะ ใบที่2ก็คือจะเป็น The Sun ลองมองไพ่แบบไม่ต้องเครียด ไม่ต้อง กดดันอะไรมากนะคะ แล้วก็หลับตาแล้วก็เลือกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปฟังคำแก้ปัญหาของแต่ละกองกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือก The Empress นะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันเลยค่ะว่าในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใบแรกนะคะ ใบที่2โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะ ตอนนี้เนี่ยไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ ก็เขารู้สึกเขาเข้าอกเข้าใจคุณนะคะว่าสถานการณ์ที่คุณเจอเนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะเจ็บปวด แล้วก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ คือ มีคุณเนี่ยอาจจะมีความคิดมีโปรเจกต์อยากจะทำธุรกิจทำมาหากิน อะไรรูปแบบต่างๆ แต่ว่าอาจจะด้วยข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างในช่วงวิกฤตโควิดนี้ แล้วมันเป็นเศรษฐกิจของคุณเองอะค่ะนะคะ คือคุณมีข้อจำกัด ด้วยประการทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมครอบครัวนะคะ หรือว่า แม้กระทั่งตัวของคุณเองนะคะที่ติดปัญหาอยู่ติดปัญหาในใจอยู่ตอนนี้นะคะไพ่เขากำลังบอกว่าเขาเข้าใจว่าคุณเจอปัญหานะ แล้วปัญหาของคุณเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะแก้ คือเขาในความหมายของไพ่เขาบอกว่าตัวคุณเองอ่ะคิดว่ามันอ่ะแก้ไม่ได้แก้ยากเพราะว่ามันใครๆก็เป็นกันหมดแล้วโดยเฉพาะกับคุณครอบครัวของคุณสภาพแวดล้อมของคุณน่ะคือคุณคิดว่าปัญหาเนี้ยคือมันแก้ไม่ได้เลยไพ่เขาคิดแบบนั้นไพ่เขาบอกแบบนั้นว่าเขาเข้าใจว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะอันนี้คือไพ่เนี่ยเห็นอกเห็นใจคุณมากเลยนะคะสำหรับคำถามสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแล้วในเมื่อไพ่เนี่ยเข้าใจปัญหาของคุณแล้วนะคะเขาอยากจะแนะนำวิธีอะไรให้กับคุณนะคะ เขาอยากจะช่วยแนะนำอะไรให้กับคุณทางออกให้กับคุณนะคะ โอเคนะคะสำหรับ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำทางออกนะคะของปัญหาของคุณเศรษฐกิจของคุณณตอนนี้นะคะ ไพ่นะคะกำลัง The Key นะคะกำลังจะบอกว่าทุกอย่างมีทางออกเนาะแล้วก็ลองพยายาม หาวิธีที่เป็นวิธีที่ อาจจะดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าลองขอความช่วยเหลือจากใครที่อาจจะเป็น คน เคยรู้จักกันเป็นเพื่อนกันนะคะคือคนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะคะแม้กระทั่งเพื่อนเก่าแฟนเก่าหรือว่าญาตินะคะคืออาจจะไม่ได้เป็นการขอความช่วยเหลือด้วยเงินทองนะคะแต่อาจจะเป็นการขอความช่วยเหลือด้วยคำปรึกษาหรือว่าแนวไกด์ไลน์แนวทางการทำงานให้การขายของอะไรต่างๆให้นะคะหรือแม้กระทั่ง คุณเห็นว่าเขาทำธุรกิจอะไรอยู่นะคะคุณอาจจะไปสอบถามเขานะคะว่าสิ่งนั้นนะคะสิ่งที่เขาทำญาติของคุณทำอยู่เพื่อนของคุณทำอยู่หรือแฟนเก่าของคุณทำอยู่น่ะคือคุณจะสามารถเริ่มต้นแบบเขาได้ไหมนะคะคือไปขอความช่วยเหลือเขาคือณวินาทีนี้นะคะอาจจะต้องโยนคำว่าศักดิ์ศรีนะคะทิ้งไปเนาะแล้วก็พยายามเข้าหาคนที่เราคิดว่าเขามีประโยชน์กับเรามากที่สุดโอเคทุกคนบนโลกนี้ก็ต้อง มีประโยชน์ต่อกันทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ทางตรงหรือประโยชน์ทางอ้อมนะคะขอให้ทุกคนมองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรที่เราจะไปขอความช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยที่พี่จะแนะนำนะคะคืออย่าไปพยายามขอความช่วยเหลือด้วยการยืมเงินนะคะแต่ไปขอความช่วยเหลือโดยการไปขอไอเดียไปขอคำปรึกษาไปขอแนวทางการทำมาหากินนะคะว่ามันจะพอมีช่องทางไปได้ไหมประมาณนี้ค่ะเนาะเขาอาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเรานะคะอาจจะด้วยความเต็มใจ หรืออาจจะด้วยความที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่ยังไงแล้วเนี่ยจะมีคนยื่นมือให้เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะ ขอความช่วยเหลือออกไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ The Empress ก็ทางออกมันมีนะคะไพ่เข้าใจและไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณไปหาทางคำแนะนำกับคนที่เคยมีความสัมพันธ์เก่ากับคุณนะคะ แล้วเขาจะยินดีที่จะช่วยคุณนะคะ ก็ใครที่ มีปัญหาอยู่ขอให้มีกำลังใจนะคะ ในช่วงนี้ยังไงมันต้องผ่านไปได้ค่ะ แล้ว สิ่งที่มันจะผ่านไปได้คือคุณต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็มีความกล้าที่มากพอถึงจะก้าวผ่านทุกอุปสรรคทุกปัญหาไปได้นะคะ ก็วันนี้พี่ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ The Sun นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าไพ่เขา เข้าอกเข้าใจหรือว่าเขาอยากจะพูดอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เป็นคำถามแรกนะคะ ว่าไพ่เนี่ยเขาคิดยังไง หรือเขาเข้าอกเข้าใจคุณ หรือเขาต้องการอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือก The Sun นะคะ ใบนี้นะคะ ไพ่เขาก็บอกว่า ตัวคุณเนี่ย คือไม่ได้อยู่คนเดียว แล้วก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ จะพูดอย่างนั้นก็ได้ หรือจะบอกว่ามีใครคอย ติดตามดูคุณอยู่ อาจจะเป็นสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นก็ได้นะคะ เอาง่ายๆคือคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแน่นอนนะคะ คือมีพลังงานบางอย่างก็แล้วกันนะคะ คอย support คอยช่วยเหลือคุณอยู่เรื่อยๆ คอยจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ แม้กระทั่งวันนี้ที่คุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ เขาพลังงานบางอย่างก็เดินจิตเดินใจให้คุณได้เข้ามาดูคลิปนี้เพื่อที่จะมาฟังคำแนะนำนะคะ จาก ไพ่ The Key จิตสัมผัส หรือจากจักรวาลที่เขาจะสรรให้หรือพลังงานบางอย่าง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่จะแนะนำคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือก The Sun นะคะ สถานการณ์ของคุณเนี่ยก็ ยังโชคดีนะคะ ที่ว่าคุณอาจจะมี โอเค อาจจะเป็นคนรักคอย support นะคะ หรืออาจจะเป็นครอบครัวเป็น งานคุณก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่ อาจจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก คือได้รับเงินเดือนตรงเวลา แต่ว่าอาจจะต้องทำงานที่บ้านมากขึ้น หรือว่าอาจจะ มีผลกับค่าคอมมิชชั่น หรือว่าอาจจะมีผลกับยอดขาย แต่คือเงินเดือนคุณก็ยังได้รับประจำไพ่เขาก็เข้าอกเข้าใจแล้วก็เขาก็บอกว่าตัวคุณโชคดีมากนะคะ คนที่เลือก The Sun เพราะว่ามีคือเหมือนกับตัวคุณเองมีตัวคูณอยู่ตลอดเวลานะคะ เขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนาะ ก็สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามที่2กันนะคะ ว่าแล้วไพ่เขาอยากจะแนะนำอะไรคุณล่ะ เพื่อให้คุณเนี่ย เพื่อให้เศรษฐกิจของคุณนะคะ มันดีขึ้นในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือก The Sun นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพื่อให้เศรษฐกิจของคุณมันดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานหรือเป็นการเงินเป็นรายได้เสริมอะไรต่างๆเข้ามานะคะ หรือแม้กระทั่งมีรายได้อะไรเข้ามาเพื่อให้คุณเนี่ยได้จับจ่ายใช้สอยให้มัน คล่องตัวมากขึ้นกับสถานการณ์ที่ต้องซื้ออะไรมากินที่บ้านแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนช่วงนี้ใช่ไหมคะทุกคนก็จะสั่งอาหารมากินที่บ้านแล้วพวก LINE MAN Food Panda หรือ Grab อะไรพวกนี้ค่าอาหารมันก็จะต้องชาร์จเพิ่มมากขึ้นเนาะเอาง่ายๆคือไพ่เขาอยากจะ แนะนำอะไรให้คุณนะมีเงินเข้ามาเพิ่มกันแล้วกันนะคะสำหรับคำถามนี้เนาะ The Sun นะคะ ใบนี้นะคะไพ่กองนี้นะคะไพ่ The Key เขากำลังจะบอกว่า สิ่งที่คุณจะทำได้ในช่วงนี้นะคะให้คุณนะคะพยายามนะคะลองมองหา เป็นรายได้เสริมจากการทำพวกออนไลน์แต่ว่าอาจจะเป็นออนไลน์ในรูปแบบที่มุ่งไป ในเรื่องของความสวยความงามนะคะอาจจะเป็นขายพวกเครื่องสำอางขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมความงามอะไรต่างๆประมาณนี้นะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณทำอยู่แล้วนะคะแล้วเฮ้ยขายครีมอยู่แล้วขายพวก ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสกินแคร์อยู่แล้วอาหารเสริมอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ work นะคะลองมองในอีกมิติหนึ่ง จับกลุ่มที่เป็นลูกค้าผู้หญิงนะคะ จับกลุ่มที่เป็นลูกค้าผู้หญิงนะคะผู้หญิงตัดสินใจจากอะไรนะคะ ถ้าช่วงนี้อยู่บ้านกันบ่อยๆนะคะลองมองหาพิจารณาลองหาสินค้าที่มันเกี่ยวกับผู้หญิงตัดสินใจได้ง่ายเช่นถ้าเป็นรูปเทียนขึ้นมานะคะคุณอาจจะมองเทียนหอมนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะของแม่หมอนะคะก็มี มีไว้เหมือนกันโอค่อนข้างร้อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ มุมขวามือของจอนะคะ เป็น Bath and Body นะคะ ก็เป็นเทียนหอมนะคะ อันนี้ก็ราคาไม่ถูกนะ ก็แบบมีหลายร้อยเหมือนกันค่ะนะคะสำหรับสินค้าที่จะเอามาขายในช่วงนี้เนาะก็อาจจะลองมองมุมต่างนอกจากความสวยความงามของผู้หญิง นอกจากน้ำหอม นอกจากสกินแคร์ นอกจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่ให้กับกลุ่มเป็นลูกค้าผู้หญิง แล้วก็เน้นเป็นพวกงานออนไลน์นะคะ เน้นเป็นพวกขายแบบออนไลน์ไม่มีหน้าร้านนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ตัดสินใจได้ง่าย ใช้หัวใจใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็สิ่งที่ เขาแนะนำมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีสินค้านั้นหรือบริการนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะต้องมองให้เห็นนะคะ มันมีโอกาสซ่อนอยู่นะคะ มันมีโอกาสซ่อนอยู่นะ แต่ว่าเราอะค่ะ จะต้องลองมองมุมต่างคิดในมุมอื่น จากที่แม่หมอแนะนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสินค้าที่เกี่ยวกับเครื่องครัวเครื่องใช้ที่ผู้หญิงเขาจะหยิบใช้กันไหมนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ครัวนะคะ แบบ ในเกาหลีอะค่ะ เหมือนใน YouTube ลอง search ดูก็ได้เนาะ ที่เป็นแบบว่า room tour หรือว่าเป็น kitchen tour พวกเนี้ยค่ะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ เราสามารถนำเอามาขายแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ หรือเป็นการ pre-order ก็ได้ คือชาวกองเนี้ยเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินมากเท่าไหร่ เพราะว่างานที่ทำอยู่เนี่ยเขาเป็นประเภทที่ว่าเป็นงานประจำหรือมีรายได้ตายตัว แต่ว่าอาจจะโดนพวกค่าคอมมิชชั่นอาจจะลดลงนะคะ หรือว่า เป็นในเรื่องของยอดขายไม่ได้ตามเป้านะคะ หรือว่าอาจจะไม่โดนหักค่าเดินทางนะคะ หรือว่าจะโดนหักค่าเบี้ยเลี้ยง หักค่าเบี้ยขยันอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเอาง่ายคือรายได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ไม่ได้ถึงกับว่าอยู่บ้านแล้วแบบรอความช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเดียวอะไรแบบนี้ คือคนกลุ่มกอง The Sun เนี่ยจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ พยายามหารายได้เสริมที่ กลุ่มผู้หญิงเป็นผู้ตัดสินใจนะคะ แล้วก็ใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจมองข้ามผลิตภัณฑ์สกินแคร์อาหารเสริมหรือว่าเครื่องสำอางไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะแบบคู่แข่งมันอาจจะเป็นแบบ แดงเดือดอะเป็นทะเลแดงเป็นแบบ red ocean ไปแล้วอะไรเงี้ยก็ลองมองมุมอื่นนะคะสิ่งที่แม่หมอแนะนำแล้วก็ตอนนี้ของส่วนตัวเองอะค่ะก็มีความชอบในการพวกหาของแต่งบ้านนะคะก็ของก็จุกจิกต่างๆสไตล์แบบมินิมอลแบบนี้ค่ะแล้วก็ดูทั้งวันเลยนะคะแล้วก็เลือกใน Shopee นี่แหละเพิ่มในตะกร้าสินค้าไว้นะคะแล้วก็กดสั่งทีเดียวอะไรแบบนี้ค่ะนี่คือไลฟ์สไตล์ส่วนตัวที่ ตัวของแม่หมอเองนะคะก็ ยังเป็นเลยตอนนี้มองข้ามตอนนี้เราไม่ได้โฟกัสเรื่องครีมหรืออาหารเสริมหรือผิวพรรณอะไรเลยนะคะเราไม่ได้สนใจผลิตภัณฑ์พวกนั้นส่วนตัวแม่หมอคือแบบอยู่บ้านแล้วมันว่างนะคะอยากจะแต่งบ้านให้มันดูน่าอยู่น่าแบบน่าใช้ชีวิตทั้งวันจัดโต๊ะทำงานหาอะไรพวกนี้ค่ะเฟอร์นิเจอร์เล็กๆน้อยๆไม่ใช่แบบเฟอร์นิเจอร์ใหญ่อะค่ะ นี่คือเรามองในมุมมองของคนที่เป็นผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคที่เป็นกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเราคนนึงแหละนะคะแม่หมอคนนึงแหละที่เป็น ตัวแทนคนที่ไม่ได้มุ่งแค่เรื่องของ ความสวยความงามอย่างเดียวสำหรับคนที่เลือก The Sun นะคะไพ่แนะนำดีมากๆเลยนะคะลองเอาไปปรับปรุงลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะทุกอย่างมีทางออกเนาะนี่คือ The Key นี่คือกุญแจของทุกปัญหานะคะสามารถที่จะไขปัญหาได้นะคะก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ยังไม่ลืมกันนะคะถึงแม้ว่าเป็นปีแล้วไม่ได้อัปเดตคลิปแต่ว่าก็อย่างว่าเนาะเศรษฐกิจโควิดอะไรต่างๆทำให้การงานมันต้องชะลอไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีผลกับการทำคลิปก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็เราต้องรอดนะคะเราต้องผ่านทุกๆอุปสรรคทุกๆบททดสอบไปให้ได้เป็นกำลังใจให้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ